สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี นะคะจะมาเมาส์งาน Tencent Music Entertainment Awards สองพันยี่สิบเอ็ด Sing for Music หรือ ที เอ็ม อี เอ ครั้งที่ สาม นะคะ ที่น้องๆวง INTO one ไปร่วมงานในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ น้องๆวง INTO one นะคะ อยากจะบอกว่าได้เดินพรมแดง แล้วก็มีโชว์การแสดง และน้องๆก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องๆหล่อกันแค่ไหน และแต่ละคนอัพรูปอัพข้อความอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยทาง คิว คิว Music เลยค่ะ ทาง คิว คิว Music นะคะ มาอัพรูปน้องๆ พร้อมแคปชั่น ที เอ็ม อี เอ Tencent Music Entertainment Award ครั้งที่ สาม นับถอยหลังอีกเพียง สาม ชั่วโมง พร้อมที่จะไลฟ์สดออนไลน์ทาง คิว คิว Music INTO one พร้อมแล้วสำหรับโชว์เพลงสุดพิเศษในปีนี้ แล้วรูปที่ปล่อยออกมาก็คืออยากดูแล้วค่ะทุกคน เห็นแล้วใจเต้นนะคะ ว่าเอ้ยจะมีอะไรหรือเปล่าวันนี้อย่างนี้นะคะ แล้วทางค่ายนะคะก็มาอัพรูปของน้องๆอีกพร้อมแคปชั่น คืนนี้มีนัดกับเหล่าวัยรุ่นที่งาน ที เอ็ม อี เอ Tencent Music Entertainment Award รอชม INTO one อี พี Album Go Future เพลงกวางตุ้งโชว์แรกของเพลงเตียนจริง สิบเอ็ด ธันวาคม โชว์บนสเตจครั้งแรก สิบเจ็ด ธันวาคม เปิดตัวทางออนไลน์ ก็คือน้องๆนะคะจะมาโชว์เพลงใหม่ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าเตียนจริงนะคะ ถ้าเป็นภาษาจีนก็คืออ่านแบบนี้เนาะ แต่เราไม่รู้ว่าเพลงภาษาอังกฤษจะเป็นเพลงอะไรนะ แต่ว่าเขาก็เขียนไว้ว่าเพลงเตียนจริงนะคะ พอเห็นแบบนี้ก็ยิ่งตื่นเต้นทุกคนว่าเราจะได้ฟังเพลงใหม่ของน้องๆนะคะ แล้วค่ายนะคะก็มาอัพคลิปของน้องๆอีกนะคะ แคปชั่นว่าเตียนจริง บวก Into the Fire รีบมาดูความหล่อของน้องชายในวันนี้กันเถอะ ก็คือค่ายสปอยไม่ไหวค่ะทุกคนมาเป็นคลิปแล้วน้องๆหล่อมาก น้องๆทั้งหล่อทั้งน่ารักไม่แผ่วเลยค่ะน้องๆแก๊งนี้ ยิ่งเห็นแบบนี้ยิ่งอยากดูค่ะ แล้วทางค่ายนะคะก็ยังไม่หยุดค่ะ ก็มาอัพรูปน้องๆตอนเดินพรมแดงอีกค่ะ แคปชั่นว่าการปรากฏตัวของหนุ่มๆ INTO one ในชุดสีดำที่ดูหรูหราและสง่างาม จุดไฟอันสว่างไสวในค่ำคืนแห่งเทศกาลดนตรี คืนนี้มารอรับชมสเตจเพลงใหม่ของพวกเขาไปด้วยกันเถอะนะคะ เราก็ยิ่งอยากดูนะคะ โอ๊ย คืออดใจรอไม่ไหวแล้วทุกคน แล้วทางค่ายนะคะก็ยังไม่หมดนะคะทุกคน เอารูปน้องๆมายั่วใจค่ะ ก็คือมาอัพรูปของน้องๆแต่ละคนนะคะ แคปชั่น สีดำอันเงียบสงบที่แสดงให้เห็นถึงความหล่อเหลาและบรรยากาศอันเงียบสงัดที่ไม่สามารถปิดบังความมีชีวิตชีวาของหนุ่มๆได้เลย ก้าวไปยังอนาคตกับ INTO one และโอบกอดในทุกๆครั้งที่ได้เปล่งประกายบนเวที อยากจะบอกว่าน้องๆออกงานเมื่อไหร่นะคะ แฟนคลับได้เซฟรูปกันเต็มมือถือตลอดเลยค่ะ แต่ละคนหล่อมาก หล่อมาก มากๆ เดี๋ยวบีบีนะคะจะแนบรูปน้องๆไว้อีกครั้งนะคะ ตอนท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะจะได้ดูกันแบบจุกๆใส่ความหล่อแบบจุกๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะ พอน้องๆนะคะ เริ่มขึ้นโชว์เพลงนะคะ น้องๆโชว์เพลง Into the Fire แล้วก็เพลงเตี่ยนจริงนะคะ เพลงใหม่ แล้วพอเพลงเตี่ยนจริงอะทุกคน พอน้องๆนะคะ เริ่มเท่านั้นแหละ คือแบบทุกคนปลื้มมาก อีแม่ปลื้มมาก ถึงจะเป็นแค่เวอร์ชัน dance ไม่มีเนื้อเพลงอะไรเลยนะทุกคน เพราะที่เป็นแบบเนื้อเพลงอาจจะปล่อยวันที่ สิบเจ็ดเนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ แต่ไม่มีเนื้อเพลงเลยทุกคน มีแต่เมโลดี้เป็นเวอร์ชัน dance นะ แต่เรานะคะ รู้สึกว่าเราชอบมาก ไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมาพูดเลยอะ คือดีงามมากทุกคน ดีงามสุดๆ คาดหวังว่าอยากเห็น stage แบบนี้ของน้องๆมานานมากแล้วค่ะ อยากเห็นความเป็นจีนๆอะทุกคน ในที่สุดก็ได้เห็นทุกท่วงท่าของน้องๆ คือดีงามมาก น้องๆทุ่มเทมากๆ แล้วก็เก่งกันมากๆเลยค่ะ รู้สึกเลยว่าไม่ผิดหวังนะคะ ที่ติดตามน้องๆมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เราภูมิใจในตัวน้องๆมากเลยค่ะ และนะคะในค่ำคืนนี้นะคะ ที่ดีใจที่สุดและภูมิใจที่สุดก็คือน้องๆวง Into One นะคะ ได้รับรางวัล New Power Group of the Year ค่ะทุกคนจากเพลง Into the Fire นะคะ ยิ้มแม่คือน้ำตาจะไหลดีใจที่สุดในโลกเลยค่ะ และทางค่ายนะคะ ก็มาอัพรูป stage Into the Fire Caption ใช้ความร้อนแรงแสดงออกอย่างทรงพลัง ความกระตือรือร้นของวัยรุ่นจุดไฟให้มีชีวิตชีวา Into the Fire เวทีที่จุดประกายความกระตือรือร้นให้แก่ผู้ชม ตีความพลังที่มีอย่างไม่จำกัดนะคะ ค่ายก็คือมาย้ำเตือนความภูมิใจของเรานะคะ ว่าเฮ้ยน้องๆได้รางวัลนะทุกคนดีใจมาก และยังไม่หมดนะคะ ทางค่ายก็ยังไม่หยุดนะคะ ก็มาอัพรูปของน้องๆอีกแคปชั่น เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้รับรางวัล New Power Group of the Year ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนมาโดยตลอด ในอนาคตพวกเราจะทำผลงานเพลงที่มากขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ ก็คือน้องๆเหมาะกับรางวัลนี้มากๆเลยค่ะ เหมาะมากจริงๆค่ะ และทางค่ายก็ยังไม่หมดอีกนะคะ ก็มาอัพรูปของน้องๆ หลังจากนั้นอีกแคปชั่น ฟังท่วงทำนองที่เคลื่อนไหว สืบสานความงดงามของสไตล์แห่งชาติ งานจบลงอย่างเป็นที่น่าพอใจ ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆ ด้วยกันกับเหล่าวัยรุ่น ในอนาคตมาร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่มุ่งไปข้างหน้าด้วยกันต่อ ตั้งหน้าตั้งตารอเพลงใหม่เตียนจริงที่จะปล่อยออนไลน์ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้กันเถอะ ก็คือมาย้ำกับทุกคนนะคะ ว่าเพลงใหม่จะปล่อยวันที่ สิบเจ็ด นะคะ กลัวแม่ๆลืมไง แม่ๆก็เตรียมตัวกันค่ะ และทางค่ายก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าก็มาอัพคลิปของน้องๆอีกนะคะ พร้อมแคปชั่น คุณยังคงลุ่มหลงกับค่ำคืน Tencent Music Entertainment Award ครั้งที่ สาม ใช่ไหม หยุดไม่ได้ที่จะจดจำจังหวะของเสียงเพลงที่เป็นจังหวะเดียวกับการเต้นของหัวใจ การแสดงจบลง สถานีเพลง ที เอ็ม อี เอ เริ่มต้นการออกอากาศ ให้พวกเราและ INTO one และ สี่สิบสี่ ศิลปิน ใช้เพลงต่อเพลง มอบให้แก่คุณผู้เดินทางอย่างโดดเดี่ยว คุณผู้ที่มุ่งทำตามความฝัน ทุกคนที่ใช้ชีวิตอย่างขยันขันแข็ง หวังว่าเสียงเพลงจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ และต่อไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าน้องๆอัพรูปแล้วก็อัพข้อความอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่คนแรกเลยค่ะ น้อง Liuyu นะคะ น้องก็มาอัพรูปหล่อๆของน้องนะคะ แคปชั่น ก่อนตะวันลับฟ้านะคะ รูปก็คือดีทุกคนน้องก็คือแบบถ่ายรูปยังไงก็ขึ้น ถ่ายรูปยังไงก็หล่อหล่อมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Santa ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น ขอบคุณครับ ที เอ็ม อี เอ น้องก็คือมาพูดสั้นๆ แต่ว่ารูปเยอะมากค่ะ <laughs> น้อง Santa อัพรูปเยอะมากจริงๆนะคะ ต่อไปค่ะ น้อง Mika ก็อัพรูปพร้อมแคปชั่น ชุดประจำวันของ Mika นะคะ ก็คือคอนเซปต์เลยนะคะ ก็คือไม่คิดแคปชั่นอะไรแล้วนะคะ ชุดประจำวันของ Mika เหมือนเช่นเดิมค่ะ หล่อมากค่ะ เหมือนไม่ได้อยู่ที่จีนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Nine นะคะ ก็อัพรูปพร้อมแคปชั่น โชว์ในครั้งนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเป็นพิเศษ มีความสุขมากครับ หวังว่าทุกคนจะชอบเวทีนี้ของพวกเรานะคะ แล้วก็มาอัพอีกนะคะ แคปชั่น Till the sun rises again นะคะ น้องก็คือน่ารักทุกคน ถ่ายรูปมาเยอะเหมือนกันเนาะ เยอะกว่าที่ค่ายลงมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Jiayuan ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น ขอบคุณ ที เอ็ม อี เอ อากาศที่มาเก๊าดีใช้ได้เลย รูปน้องก็คือดีทุกคน อากาศที่มาเก๊าดีจริงๆค่ะ แล้วน้องก็ดีมากเลยค่ะ เบ้าหน้าดีมากค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Patrick นะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น Thank you ที เอ็ม อี เอ Award Hope you guys enjoy the stage ขอบคุณ ที เอ็ม อี เอ มากๆ สำหรับการยอมรับในตัวของพวกเรา INTO one นะครับ ผมมีความสุขมากที่ได้ทำการแสดงเวอร์ชันแดนซ์ของเพลงเตียนจิ้งนะคะ น้อง Patrick ก็หล่อตลอดกาลนะคะทุกคน แล้วรูปน้องก็คือดีอะทุกคน ดีกว่าที่ค่ายลงจริงๆนะ คือแบบค่ายลงคนละรูปอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องก็คือจัดเต็มให้แม่ๆก็คือดีค่ะ ชอบ อัพอีกนะคะ ต่อไปนะคะ น้องเคอหยี่นะคะ ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นขอบคุณ ที เอ็ม อี เอ ที่ทำให้ผมได้สัมผัสถึงความกระตือรือร้นของเวทีอีกครั้งนะครับ น้องเคอหยี่ก็คือเจ้าชายตลอดกาลนะคะ หล่อสูง ใส่สูทหล่อคือหล่อมากนะคะ หล่อมาก หล่อมาก หล่อมากค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ น้อง AK นะคะ ก็อัพรูปพร้อมแคปชั่น Good Night นะคะ น้องก็มาแบบเซลฟี่ตัวเอง ก็น่ารักกรุบกริบนะคะ น้อง AK น้องก็ชอบบอกว่าฝึกเซลฟี่อย่างงี้เออก็ฝึกเซลฟี่ก็อัพเซลฟี่ค่ะ ส่วนน้องๆคนอื่นๆนะคะ ที่เราไม่ได้พูดถึงนอกจากนี้นะคะ ก็คือน้องไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวกับงานนะคะ เราก็เลยไม่ได้มาอัปเดตในคลิปนี้เนาะ แต่ก็มีที่น้องๆนะคะ อัปเดตรูปแล้วก็คลิปอื่นๆนะคะ ก็สามารถตามไปดูคลิปอื่นๆที่เราอัปเดตไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันงาน Tencent Music Entertainment Awards สองพันยี่สิบเอ็ด Sing for Music ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ บี บี ก็นำรูปของน้องๆแต่ละคนมาฝากนะคะ เอามาให้ดูแบบจุกๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บี บี ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย